ก้องซดพชร์มู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
วันนี้คุณมาไทยมาแทน
มาแทนคุณพจน์ค่ะเล่นหนังของเขาก็เลยมาแทนเขา
หนึ่ง เรื่องอะไรคะ
นี่ไงคะหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์
วันนี้คุณพจน์ไปทัวร์สื่อค่ะพรุ่งนี้รอบการ่าหอแต๋วแตกวันที่14 เข้าจริงทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเองเราจะไปดูหนังพี่พจน์เราแก่ไม่ได้
ใช่ ค่ะ แก่ไม่ได้
ถูกไหมคุณมาไทย
ไม่ว่าจะไปดูหรือไม่ไปดูเราก็แก่ไม่ได้แล้วเราก็ต้องเสียเงินเสียทองกับการโมหน้ากันมาตลอดเพื่อจะได้มีหน้าไว้หากินแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วจ้ะ
ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ท่านนี้ค่ะเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านเกี่ยวกับการย้อนวัยค่ะพบกับอาจารย์อะไรคะคุณไทย
นี่ ค่ะ นี่เลยค่ะอาจารย์ธรณัฐนะคะกระต่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทองค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการย้อนวัยค่ะ
ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องผิวไม่แก่นะพี่อาจารย์บอกว่าถ้าเราแก่ช้าสุขภาพเราก็ดีใช่ไหมอาจารย์ว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปัจจุบันเราถือว่าโรคแก่มันเป็นโรคนะฮะไม่ใช่ความแก่นะเป็นโรคแก่
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราไม่มีโรคแก่เราก็จะไม่มีโรคอื่นตามมา
ผัดไทยขอเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมก่อนนะว่าเนี่ยทุกคนก็ได้ยินอยู่แล้วนะอันนี้ชะลอวัยอันนั้นนู่นแก่แต่พูดตรงๆนะทั้งครีมทั้งกินน่ะผัดไทยช่วยผัดไทยใช้มาแล้วทุกอย่างก็ไม่ได้ช่วยเราได้
อาจารย์
100% แต่อาจารย์บอกก่อนเข้ารายการว่าอันนี้ผัดไทยมันเรื่องใหม่เลยถ้าจะช่วยพวกเราในวัยผัดไทยทุกคนที่อยากจะย้อนวัยช่วยได้ยังไงคะ
จริงๆแล้วมันมีสารตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า NAD นะครับนิโคตินาไมด์อะดีนีนไดนิโคลไทด์
ค่ะ
อืม
เป็นสารที่เป็นเรียกอนุพันธ์ของวิตามิน B3 นี่แหละแต่มันเป็นตัวเรียกกลจักรสำคัญของ
ค่ะ
อืม
เซลล์เรา
อืม
คือมันอยู่ในกระบวนการการทำงานของเซลล์เราทุกเซลล์เลยนะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่เฉพาะเซลล์ผิวหน้าเซลล์หัวใจเซลล์สมองก็ใช้ NAD เนี่ยเป็นตัวสำคัญ
อ
ดังนั้นเนี่ย
อ๋อื
ม
ใครที่มีระดับ NAD สูงเมื่อเทียบกับคนอื่น
อืม
NAD ต่ำเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็จะเรียกว่ายังสาวยังหนุ่มกว่า
อืม
คนที่ NAD ต่ำนะ
NAD นี่ให้พลังงานอะไรอาจารย์
คือ NAD มันอยู่ในกระบวนการวัฏจักรของการสร้างพลังงานของเซลล์เขาเรียกว่าเป็นโคเอนไซม์
อ๋อ
อ๋อเรามีมาแต่เด็กไหมคะ
เด็กๆเรามีเยอะเด็กๆ
ค่ะ
อ๋อ
เรามี 100% แต่
ค่ะ
อ๋อ
พอเราอายุ 40 ปุ๊บมันจะลดเหลือ 50%
เดี๋ยวก่อนนะถ้ามันลดตามอายุอันนั้นหนึ่งเงื่อนไข
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วมีตัวแปรอื่นๆที่ทำให้เขาลดเร็วไหมคะ
สังเกตไหมว่าอายุเท่ากันบางคนแก่กว่าบางคน
ค่ะ
อืม
เด็กกว่า
ใช่
อืม
มันอยู่ที่การใช้ชีวิตครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อดนอนพักผ่อนน้อยเนาะทานอาหารปิ้งย่างเนาะดื่มสุราสูบบุหรี่อันนี้แน่นอนครับก็จะ
ตากแดดเป็นไหมคะ
อ๋อ
เป็นครับ
เนี่ยอายุเท่ากันนะแต่ผัดไทยดูเป็นพี่เขามากเลย
อืม โอ้ ก็เธอแต่งหน้าฉ่ำไปหน่อย แบบปัจจุบันนี้เราจะเติมเป็นพวก NAD ได้ไงอาจารย์อยากรู้อะ
คือจริงๆมันมีหลายวิธีครับใน
ค่ะ
ค่ะ
ต่างประเทศมีทั้งวิธีทานมีทั้งวิธีฉีดมีทั้งวิธีทา
อืม ค่ะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับมันก็สามารถเติมแบบ NAD เข้าไปได้รวมทั้งวิธีธรรมชาติของเราอย่างเช่นอันนี้เคล็ดลับนะมาในรายการนี้
อืม
อ่าค่ะ
ต้องแอบกระซิบ
กระซิบดังๆหน่อยนะ
อดอาหาร
ฮะ
อ๋อ อดอาหารไม่ทำให้ NAD ออกเหรอคะ
ใช่ครับทำให้ร่างกายมันสร้างเรียก generate พลัง generate เรื่องของ NAD ขึ้นมาได้ภายในตัวเอง
อ๋อ อดอาหารแล้วทำให้พลังตัว NAD ออกมาจากร่างกายเรา
มันเรียกมันมีกระบวนการเขาเรียก salvage pathway คือสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้
อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เหมือนคนที่เขาติดอยู่ในน้ำแข็งนานๆแล้วไม่มีอาหารใช้แล้วร่างกายมันก็ดึงไขมันมาให้เราใช้ดึงอะไรที่มันเก็บเอาไว้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
อันนี้พูดมาถูกประเด็นไอ้เรื่องน้ำแข็งเรื่องความเย็นก็กระตุ้นการสร้าง
ค่ะ
NAD เหมือนกันดังนั้นฝรั่งก็เลยนิยมมาไปแช่นอนไอ้อ่าง
อ๋อ
ในน้ำ
น้ำแข็ง
อ๋
ค่ะอ๋อ
ครับ
อมันก็กระตุ้น NAD เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะเราไม่อยากอดอาหารเราไม่อยากจะแบบว่า แช่ถังน้ำแข็งเราใช้วิธีการทาได้ไหม
ถ้าเป็นรูปของผิวก็มีในรูปแบบของการ
ลักษณะการทา
ใช่ครับ
อ๋อ
ถูกไหมคะ
การทาก็คือการทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นกินการทาการฉีดอะไรก็ตามเนี่ยสามารถใส่เข้าไปในร่างกายได้หมดเลย
ในสมมุติว่าเรายังไม่มีตัวกินตัวฉีดตัวทาในอาหารหรืออะไรในธรรมชาติช่วยเราได้ไหมคะ
ในอาหารก็มี
เช่นอะไรคะ
ในอาหารก็จะพวกนมเนาะในพวกถั่วในพวกนี้มีหมดเลยแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
อุ๊ย
มันเป็นลักษณะของB3
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือทริปโตแฟนทริปโตแฟนก็เป็นตัวตั้งต้นของวิตามิน
อืม
B3 ของ NAD เหมือนกันทริปโตแฟนก็เช่นในกล้วยหอมอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
อ๋อมีเหรอ
อ๋อ
มีแต่แค่ว่าแต่ละคนพอได้เข้าไปร่างกายมันสร้างได้ไหมมันหมุนมาเป็น
อุ๊ย
NAD ได้ไหมแค่นั้นเอง
แต่อาหารที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะนมจะกล้วยหอมเนี่ยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหมดสิทธิ์นะคะทานไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้เลย
ไม่ได้โพแทสเซียมสูงฟอสเฟตสูงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องพึ่งพาวิธีของอาจารย์แล้ว
ใคร ใครแพ้นมก็ไม่ได้เหมือน
ใครแพ้นมก็ไม่ได้
อาจารย์ถ้าอย่างนี้เนี่ยเรากินไม่ได้เราทามันก็ได้ผลเหมือนกันถูกไหมอาจารย์
ใช่ ต้องบอกว่าก็ได้ผลแต่ว่าได้ไม่ใช่
ค่ะ
อืม
ทาปุ๊บมันจะได้ผลทั้งล่างนะว่าเฉพาะส่วนที่ได้รับเข้าไป
เออ
ถ้าอาจารย์
ต้องบอกว่า
อ๋อ
บอกว่าได้ผลมันเข้าไปทำยังไง
คือในแง่ของ NAD เนี่ยต้องบอกว่าทุกเซลล์มันต้องการใช้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
เซลล์สมองเซลล์หัวใจเซลล์ผิวหนัง
อืม อืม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 
ดังนั้นเนี่ยกระบวนการของการเรียกสันดาปการสร้างพลังงานของเซลืล์เนี่ยมันต้องใช้
อ ม
NAD เพื่อให้มันได้เขาเรียกทำงานฟังก์ชันของมันได้เต็ม
อืม
ค่ะ
อืม
ประสิทธิภาพแต่ที่เราแบบว่ามีริ้วรอยมีจุดด่างดำเขาเรียกว่ามันเกิดกระบวนการเขาเรียก
อืม
aging ของเซลล์หรือผิว
ค่ะ
อืม
มันแก่
ค่ะ
พอมันแก่ปุ๊บมันทำงานได้สัก 20% 30% มันก็มีรอยยับใช่ไหม
ค่ะ
สร้างแมทริกซ์ไม่ได้สร้างคอลลา
อืม อ
ใช่
เจนไม่ได้มันก็ยับดังนั้น
ืม
อืม
การใส่ NAD เข้าไปมันคือการทำให้เซลล์มันย้อนกลับไปทำปฏิกิริยา ตรงนี้ใหม่
Wake up wake up wake up เขา
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
มาฟังว่ามันจะทำให้เราเนี่ยย้อนวัยทุกคนจะไม่แก่ได้จริงไหมช่วงหน้า
ช่วงหน้าบอกแล้วเหรอ
อ่ะ
ช่วงหน้าค่ะ
ก้องซดพชร์มู
ครับ
ไหนบอกสิผู้ชมรออยู่
<laughs>
เราจะย้อนวัยไม่แก่ได้จริงเหรอ
ขู่เข็นอาจารย์อยากเด็กมากเลย
เออ
จริงครับก็ปัจจุบันเป็นงานวิจัยเรียกว่ายุคใหม่เนี่ยตอนนี้เรียกการแพทย์ยุคใหม่เขาเรียกว่า longevity medicine
อืม
ค่ะ
อืม
คือเขามีการวัดนะพี่ก้อง พี่ผัดไทยมีการวัดอายุชีวภาพด้วยเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราทำแบบนี้แบบนี้อดอาหาร แช่ความเย็นนี้แล้วเราก็มีการตรวจแล้วก็ตรวจก่อนกับตรวจหลังจะรู้เลยว่าอายุทางชีวภาพเนี่ยมันลดลงจริง
อ๋อเหรอ
คุณก้องน่ะใช้จริงคุณก้องต้องเล่าว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไง
ไม่จริงๆใช้จริงเพราะจริงๆเนี่ยที่คุยกับอาจารย์เนี่ยนะเพราะว่าเราลองดูเพราะอยากรู้ว่าการย้อนวัยมันย้อนได้จริงไหม
ค่ะ
คนส่วนมากทักที่ฉันน่ะหน้าเด็ก
จริง
ฉันก็เลยลองต้องใช้อันนี้ลองดูก่อนก็ลองดูว่าเมื่อใช้แล้วเป็นไงคนใช้สุดทักสุดฤทธิ์แต่จริงๆอาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะมาเนี่ยคนอื่นคนหนึ่งเคยลองแล้วใช่ไหม
ครับ
ใครคะอาจารย์
พี่วูดดี้ครับ
คุณวูดดี้
อืม
วูดดี้เนี่ยเป็นคนลองแล้วบอกก่อนถ้าเกิดวูดดี้ของไม่ดีจริงนางไม่กล้าพูดเพราะนางเนี่ยมีหน้ากับคออยู่บนเขียง
วูดดี้ก็หน้าเด็ก เออ
ถ้าของเยินนางถูกสับเละแน่
จริง
ไปฟังนางพูดเลย
ค่ะ
วูดดี้อินมากเรื่องของ NAD แล้วพอทราบว่ามี NAD Serum เนี่ย รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้ววูดดี้ได้มีโอกาสใช้แล้ว แล้วหลังจากที่ลองใช้มาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่า ผิวหน้าเราเปลี่ยนจริง ๆ หลังจากที่ได้ลองใช้ NADH Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัย แล้วเห็นผลลัพธ์ก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูอยู่นะตอนนี้ได้มีโอกาสได้ลองใช้กันครับ NADH Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัย 1 ขวดจากราคาขายหน้าเว็บไซต์ nadserum.com ราคา 6,400 บาท ลดเหลือเพียง 2,990 บาทครับ ซื้อ 1 แถม 1 ฟรีครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ทันเป็น 59 ท่านแรกจะได้รับเพิ่มอีก 1 ขวดครับ เป็นซื้อ 1 แถม 2 ฟรีทันทีครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์มาที่ดอกจัน 764 ดอกจัน 111 ดอกจัน 9 3 สี่เหลี่ยม และกดโทรออกครับ เสร็จแล้วรอรับสายจากระบบรับสิทธิ์อัตโนมัติโทรกลับทันที แล้วก็แจ้งชื่อและที่อยู่ที่ให้จัดส่งได้เลยนะครับ เพราะเก็บเงินปลายทางครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ รับสิทธิ์กดดอกจัน 764 ดอกจัน 111 ดอกจัน 9 3 สี่เหลี่ยม และกดโทรออก หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID ครับ @NAD93 ได้เลยครับ
นี่ไงวูดดี้
นี่ไงจริงค่ะ
คือวูดดี้เนี่ยนะคะบอกก่อนเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากเขางานเขาการันตีมากถ้าของไม่ดีจริงเขาไม่กล้าพูด
จริงค่ะ
งั้นเอาหน้าคนสับเละกันทั้งประเทศถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
แล้วดิฉันคุณมาไทยค่ะดิฉันลองใช้แล้วค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ NAD Serum นะคะจากบจก.การแพทย์ย้อนวัยค่ะคุณไทย
ย้อนวัยค่ะ
ดิฉันบอกก่อนดิฉันใช้แล้ว ทุกคืนก่อนนอน
จ้ะ
ดีมาก
แล้วก็คนก็ทักพี่ก้องจริงๆว่าพี่ก้องหน้าเด็กไปทำอะไรมา
หน้าเด็ก ตัวเซรั่มเขาสีนี้คุณมาไทย
อุ้ยสีแดงนะ
สีแดงค่ะคุณดูคะสีสวยไหมคะสีแดงค่ะนี่สีแดงนะคะแดงสวยไหมคะแล้วคุณดูนะคะเวลาหยดนะคะนี่หยดให้ดูนะคะนี่
ค่ะ นิดหนึ่งก็ได้แล้วโอ้
จริงๆไม่ต้องหยดเยอะๆเท่าที่ฉันนะคะหยดนิดเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกก่อนนะคะซึมเร็วมากแล้วแห้งเร็วมากแล้วมาเสร็จปุ๊บนอนเลยฉันชอบมากฉันชอบมากฉันทาคอก่อน
คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวจะเหนียวนะคะผัดไทยลองแล้วทาไปสักพักแป๊บเดียวลื่นสบายเลยค่ะ
และบอกก่อนดีจริงๆเพราะดิฉันลองใช้แล้วดิฉันชอบมากชอบหยดของน้ำเขามากคุณคือหยดของเซรั่มพวกนี้มันดีมากและมันเนียนเข้าผิวสวยจริงๆคุณผู้ชายของเขาดีจริงๆเลยนะคะขนาดเจ้าพ่อนะคะคุณวิลลี่ยังใช้เลย
ถูกค่ะ
ฉันก็ใช้อยู่นี่คุณดูผิวเลิศเอามาเลิศมากๆเลย
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันต่างกับครีมที่เราใช้ทั่วไปนะคะเพราะว่าตัวนี้เข้าไปจัดการในเรื่องเซลล์ที่เขาแก่เซลล์ที่เขาเสื่อมสภาพเลยเพราะฉะนั้นนางเข้าไปทำหน้าที่จริงๆ
และบอกก่อนนะคะขวดนี้นะคะ NAD S นะคะ Reversing Serum เนี่ยนะคะมีใบจดแจ้งนะคะสำนักงานของคณะกรรมการนะคะอย.
ถูกทุกอย่าง
อยู่ข้างกล่องสามารถตรวจสอบได้ และวันนี้บอกก่อนคุณผู้ชมของรายการก้องซดพชร์มูเรามีราคาพิเศษปกติเนี่ยนะคะจากราคา1ขวดเนี่ย
แพงไหมพี่ก้อง
6,400 บาทนะคะ
จ้ะ
วันนี้ค่ะลดเหลือเพียงแค่ 2,990 บาทบอกก่อนนะคะซื้อ1ขวดนะคะจาก
ค่ะ
6,400 เหลือ 2,990 แถมอีก1ขวด
น่ะ
ไม่พอค่ะรีบเลยนะคะถ้าคุณเป็น59สายแรก59สายแรกแถมฟรีอีก1ขวด
ได้ 3เหรอ
เท่ากับ 3ขวดนี้
โอ
ในราคานะคะเหลือเพียง
้
2,990 นะคะจากราคาใกล้ 18,000 19,000 เกือบ 20,000 นะคะเหลือ
ใช่ใช่
2,990 นะคะง่ายๆวิธีการคุณทำอย่างนี้ค่ะ
ทำไงคะ
กดดอกจัน764ดอกจัน
7
111 ดอกจัน93แล้วก็กดสี่เหลี่ยมและกดโทรออกย้ำอีกที
ค่ะ ทวนค่ะทวน
ดอกจัน764ดอกจัน111ดอกจัน93แล้วก็กดแฮชแท็กสี่เหลี่ยม
ถูกค่ะ
แล้วกดโทรออกเดี๋ยวจะมีคนวูดดี้โทรกลับมาหาคุณเอง
ทำทีเดียวนะคะไม่ใช่ดอกจัน746แล้วพักนะคะดอกจันดอกจันอย่างที่พี่ก้องบอกเท่านี้แหละค่ะ
และมันราคาพิเศษไหมกับรายการเรารายการอื่นไม่มีนะคะพิเศษสุดคือยังไงคุณดูปกติขวดนี้
ค่ะ
6,400 บาท
6,400 บาทค่ะ
บอกก่อนนะคะใช้ก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้เลิศมากดิฉันเองที่คนบอกหน้าเด็กดิฉันใช้ก่อนนอนที่บอกผิวดีผิวผ่องอันนี้ค่ะตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
NAD นะคะ Reversing Serum Age Serum ค่ะนี้
เซ รั่ม ปกตินะคะ 6,400 วันนี้นะคะ 2,990 รับไปทั้งสิ้น3ขวด
ขวดถ้าคุณโทรทันภายในนะคะ59 สายหรือ LINE แอดก็ได้ค่ะ LINE แอดนะคะ @nad93 @nad93 นะคะหรือสแกน QR Code ก็ได้
ถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
59 สายแรกถ้าเกิดโทรมานะคะปกติขวดนี้ 6,400 บาท
ค่ะ
วันนี้นะคะถ้าคุณเป็น59 สายแรกที่เข้ามารับไปเลยนะคะในราคา 2,990 3 ขวดค่ะ3 ขวดนี้
ใช่
2,990 ถูกมาก
ราคาพิเศษ
ถูกที่สุดยังไม่ได้เลยนะคะราคาถูกมากง่ายๆเพียงแค่คุณนะคะดอกจัน
764 ดอกจัน
764ดอกจัน 111 ดอกจัน
111 ดอกจัน 93
93 กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เดี๋ยววูดดี้โทรกลับไปหา หรือง่ายๆเลยไหมคะ แค่คุณนะคะไลน์ก็ได้ค่ะ at นะคะ
ค่ะ NAD
NAD 93 เดี๋ยววูดดี้ก็จะขับก็ไปหาคุณค่ะ
ค่ะ ใช่
ไลน์ @NAD 93 บอกก่อนปกติขวดนี้ 6,400 บาท วันนี้ถ้าเกิดคุณโทรมาภายใน 59 สายแรก
59 สายแรก
รับไปเลย 3 ขวดในราคา
2,990 บาทเท่านั้น
2,990 2,990 ง่ายมาก ถูกมาก โทรที่เบอร์ดอกจัน
764 ดอกจัน
764 ดอกจัน
111 ดอกจัน
111 ดอกจัน 93 กดสี่เหลี่ยมโทรออก
93 สี่เหลี่ยม
3 ขวดนี้ 59 สายแรกในราคา 2,990 จากราคาเกือบ 20,000 บาทค่ะ
คุณลูกค้าขา
ราคาพิเศษสูงมากเลย อีกทีสุดท้ายแล้ว
อะไร
กดดอกจัน
ดอกจัน 764 ดอกจัน
764 ดอกจัน
111 ดอกจัน
111 ดอกจัน
93
93 กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก หรือ Line @NAD93 เดี๋ยววูดดี้จะทักเข้าไปหาคุณฮัลโหลวูดดี้ค่ะ
บอกเลยนะคะทาที่ใต้ตาแล้วรองพื้นแล้วแต่งหน้าตาไม่มีแตก
ดีมากค่ะเดี๋ยวบอกกันเลยสีแดงสวยสดค่ะ
บอกเลย ไม่มีแตกร้าวค่ะ
ดีจริงๆค่ะเดี๋ยวบอกการันตีแค่นี้ค่ะ
โอเค ขอให้ทุกคนนะคะเราเป็นเด็กไปด้วยกันย้อนวัยไปด้วยกันเพราะว่าถ้าเราเป็นเด็กเราย้อนวัยได้สุขภาพเราก็จะดีอย่างน้อยสุขภาพจิตมาก่อน
อ่ะกดไปเลยค่ะ
นะคะ
เดี๋ยววูดดี้โทรหาค่ะ
กดอีกทีค่ะ
ดอกจัน
ดอกจัน
764 ดอกจัน
764 ดอกจัน111 ดอกจัน 93
111 ดอกจัน 93 กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก หรือ Line @NAD 93 กดเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ช่วงหน้าไปไหนคะ
ช่วงหน้านะคะเราจะไปที่วัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะไปขอขมาคุณก้องแล้วก็เปิดดวงกับพระพุทธโสภิตรับทรัพย์รับโชคจ้าเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ กดเลยนะคะ ก้องซดพชร์มู